Kick.
นั่งกินแกล้ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วอีกแล้วนะคะ จะปิดมันก็ ปิดตู้ก่อนเพราะว่า ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง วันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง หนาวย่วยย่วยหนาววอยวอยเริ่มหนาวพัดมาบีบีอีกแล้วพี่น้อง ฝนกระลิ่นแยะ แยะ ศูนย์ แค่ในแต่หมู่บ้านมันก็ตก ว่าเมื่อวานเราไปเมรี่ไปถ่ายงานกับนิรุยชาแนลนะเจ้าค่ะว่าไปถ่ายงานกับนิรุย ใครในตาอ่ะมาตกอยู่ลินลินตะวันหันกับ อันนั้นมามันก็สิแบบ สายๆมามันก็ไม่ลินแต่ว่ามันก็แบบครึ้มๆมานะพี่น้องว่าก็เลยได้ถ่ายงานกันได้นะเจ้าค่ะ บานี้มือนี่ ฝนตก หนาวด้วยบรรยากาศ แต่กำลังจะพาคุณยายไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะเจ้าค่ะ ฝนตกไปไหนก็ต้องได้ไปพี่น้องหนาวไปไหนก็ต้องเอานั่งไปพาหล่อนพาคุณยายไปโรงพยาบาลให้ได้เพราะว่ามื้อนี้หมอนัดบ่ได้ไปหาหมอประมาณ3 เดือนแล้ว หมอเพิ่นก็เลยนัดแบบนัดตรวจแบบตรวจฉี่ตรวจเลือดตรวจโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะถ้า บ่ไปก็บ่ได้เพราะมื้อนี้แบบ มันนัดสำคัญนิดนึงเพราะว่าบ่ได้ตรวจโรคมาโดนแล้วเพื่อแบบ โน่นนี่นั่นนะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนตกไปได้ก็ต้องไป กันเลยสิได้พาคุณยายไปโรงพยาบาลพี่น้อง ให้เราอดเข่าตั้งแต่2 ทุ่มว่านนี้ จนหอดตอนนี้ก็เลยว่าอดเอาได้ยายเดี๋ยวฝากพาไปตรวจเลือดเดี๋ยวก็จังแบบให้คุณหมอตรวจเลือดตรวจยังให้แล้วก็จะไปซื้อโจ๊กซื้ออย่างไม่คุณยายกินนะคะอยู่โรงพยาบาล ก็สิถ่านั่งถ่าฟังผล ละว่าอาการเป็นจังใดหรือว่าอีหยังเป็นจังใดนั่นนะพี่น้อง นี่แหละ ก็เลยว่าโทรบอกให้หลานสาวมิลี่เองให้เอารถใหญ่มาหาพาไปนะพี่น้องมาไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกกระทาจังหวัดยโสธรนี่แหละพี่น้อง หนาว ตกดีนอนไปอยากตื่น อย่างนี้ของนอนนี่ เจ๊เจ้าเยอะๆหนาวพี่น้องใส่เสื้อให้คุณยายแบบ สองชั้นสามชั้นเพื่อก็นั่งหวีผมเปื่อยแหละคันบ่งามออกจากเฮือนบ่ได้เลยคุณยายก็ได้ ต้องหวีเสื้อนี่ต้องแบบแน่นะเพิ่นก็จะเพิ่นออกจากบ้านไม่ได้นะคุณยายน่ะเพิ่นให้อันดับหนึ่งด้วยเรื่องแบบ ถ้าไม่เป็ดฉันไม่ไปเพิ่นจะว่ายังกินยาสินะ เราต้องถ่าเจ้าหันมือนี่แต่งตัวแล้วเร็วนั่งถ่าหลานแล้วมอดหลานก็สิได้พาไปเลยเพราะว่าจะไปแต่เช้าหน่อยเพราะว่าจะ รีบตรวจให้คุณหมอตรวจเลือดตรวจฉี่ตรวจโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ ให้เรากินข้าวกันนั่งถ่าฟังผลประมาณนี้สิแหละพี่น้องให้แหละเดี๋ยวจักหน่อยกะถ่าหลานมาปุ๊บเดี๋ยวไม่ดีกับสิพา ขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะคะพี่น้องขาก่อนอื่นก่อนใด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมรี่ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมห้ามโฆษณาห้ามค่ะโฆษณาขอบคุณทุกๆคนนะคะที่บอกข้ามโฆษณาของเมรี่ เมรี่ซึ้งใจเมรี่มีความสุขเมรี่ดีใจให้มันมีก็ ดีใจแล้วก็มีความสุข เนาะพี่น้องเนาะดีใจจริงๆแล้วก็มีความสุข ไปอ่านอะไรอ่านคอมเมนต์อุ้ย ขอบคุณ FC อีกครั้งจะสิบอกจังไหนเดี๋ยวแบบ ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจไม่ว่า มัน ไม่ข้ามโฆษณานะคะไม่ได้ข้ามเลยโน่นนี่นั่นแบบ ขอบคุณอีกค่ะขอบคุณค่ะอะไรเดี๋ยวไม่รีเตรียมโตก่อน จะมาเตรียมอย่างไรดอกก็จังสิล่ะ ไปแบบสวยๆแบบจริงนี่ล่ะนี่สวยบักคาไปโรงพยาบาล ว่าได้อยู่บ่ ฮาลาเดี๋ยวจังหน่อยน้องมาปุ๊บเมลี่ก็จะอุ้มคุณยายขึ้นรถนะคะขึ้นรถแล้วก็หอดคุณก็จะไปหารถคงรถเข็นมาเข็นลอน ไปหาคุณหมอนะจ๊ะก็จะพาคุณยายไปตรวจวันนี้นะ เนาะไปเดี๋ยวเมลี่จะถ่ายบรรยากาศตอนขึ้นรถนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลอาจจะ ถ่ายอย่างบ่ได้หลายแล้วพี่น้องแบบเอาบรรยากาศให้ดูเฉยๆแล้วก็ ไปหาหมอเอียงกลับมาแล้วปุ๊บเมลี่ก็จะมาอัปเดตในคลิปนี้เลยล่ะพี่น้อง ฮะล่ะพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงเป็นกำลังใจให้เมลี่กับคุณยายนี่เด้อพี่น้องเนาะอยู่กันสองสาว สองสาวผู้เลิศโฉม สองสาวผู้น่ารัก มีต้องพูดกับว่าเมลี่ก็คือคุณยายล่ะคืออยู่บ่พี่น้องคืออยู่บ่ เดี๋ยวคุณแม่เมลี่มาเดี๋ยวเมลี่จะทายกับคุณแม่ให้เบิ่งเมลี่กับคุณแม่นี่เห็นว่าผู้เดียวกัน อีหลีพี่น้องหน้ามันฟ้าแฝดโหลดก็คุณแม่เนี่ยเดี๋ยวจะแล้วบางคน FC บางคนก็ถามหาคุณแม่คุณแม่อยู่ไหน ทำไมไม่เห็นคุณแม่เลยเดี๋ยวนี่แหละคุณแม่ก็จะ มา วันที่10มาวันที่นี่แหละมามื้อแลงหอดมื้ออื่นวันที่10เพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะไปทำไปเฮ็ดบุญหน่อยพ่อนะเฮ็ดสังฆทานเฮ็ด ข้าวหม้อแกงหม้อไปให้พ่อก่อน ไปวัดนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสิเฮ็ดบุญใหญ่ก็ยังบ่ทันได้มีเงินมีหยังพี่น้องก็ไม่รีก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ตัวหั่น เนาะแบบว่าแบบ กำลังเฮายังบ่มีกำลังเฮามีส่ำนี้ก็ ไปเฮ็ดให้ซะก่อนแต่ว่าคลิปนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาถ้าเมลี่ไปทำบุญ ถวายสังฆทานให้คุณพ่อเดี๋ยวเมลี่จะอัปเดตแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเมลี่พาคุณยายไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิศนุชาก่อนนะเจ้าค่ะไปเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้า ใส่ให้แต่งตัวแล้วล่ะปะนั้น หนาวอยู่บ่ นั่งถ่าหลานพี่น้องฝนก็ตกเย็นๆหนาวด้วยนี่เพิ่นสาวสั่นบึดๆๆๆอยู่นี่ บ่ว่าใส่เสื้อไหมพรมก็บ่คือบ่อยากใส่แท้ หนาวบ่ใส่หันหน้ามาสวัสดีเพิ่นกันน่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ยิ้มหวานๆเด้อเพิ่นให้
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลบ่
ไปโรงบาล
คุณหมอนัด
หมอนัด
คุณหมอมานัดตรวจโรคบ่ไปก็บ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าหมอนัดตรวจโรคตรวจหยังเพราะว่า ตรวจเหี่ยวตรวจอันเลือดตรวจอันเพื่อน โน่นนี่นั่นเนาะก็เลยต้องไปฝนตกแย่ๆเราก็ต้องโอ้คือมือคือสั่นแต่มันหนาว อะไรพี่น้องมึงจะละนั่งท่าหลานสาวเพิ่นมาหา หนาวสั่นยอกๆๆอยู่ เนี่ยไปเดี๋ยวจังงั้นเขามาปุ๊บเดี๋ยวก็สิเมลี่ก็สิพาเป็น ขึ้นรถแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะเจ้าค่ะ คล่องทางแล้วคล่องทางแล้วเพิ่นหนาว
เป็นรอยเป็นหยัง
เป็นรอยเป็นอันนี้ล่ะแม่ อายุ
นั่งถ่ายอยู่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ
เป็นเบิดทุกคนนั่นล่ะมันค่อยดีตามอายุมัน
ยังว่าเป็นบ้านเพิ่นก็ยังไปได้
อีพ่อตอนเจ้าของไปได้มาได้นะ <laughs> ย่างขาวยา
แม่แล้วเหรอบ่ โอ้ หาเอายาคือกันติมันก็นั่งหาเอายาตรวจยังเรียบร้อยแล้วก็นั่งถ่าเอายา เนี่ยนะส่วนสิได้คิวบ่ยาวแท้
แม่น
คิวก็ยาวยาว ถ้าเอายาแล้วก็สิกลับบ้านนะทีนี้ เอาขึ้นจะยกกันนั่นขึ้นน้ำนั่น ยกอันนี้ยกอันนั้นยกโจกนั่น ยกบ่ได้ขึ้นบ่ ถ้าอันนั้นเจาะเลือดแล้วเราก็ กินข้าว มันก็จะจนเจาะเลือดแล้วเพิ่นหิวข้าวแห้งมันอดข้าวตั้งแต่2 ทุ่ม จนมาฮอดเดี๋ยวนี้จนว่า11 โมง มันก็สิได้กินข้าวแล้วก็สิไปนั่งท่าเอายาแล้วก็สิได้กลับบ้าน กินโจ๊กกินโจ๊ก แซ่บอยู่บ่ยาย ยกขึ้นเอามันยกขึ้นได้อยู่บ่
บ่ได้
อึบ เอามึงถือไว้ก่อนถือไว้สิยกให้ ชุบ อ่ะ ได้ริตุนศาสตร์หิวข้าวแห้ง แต่ว่ากินนมเปรี้ยวไปแล้วก่อนกล่องหนึ่ง แม่นอยู่บ่กินนมเปรี้ยวแล้วกล่องหนึ่งเนาะแล้วบ่อยู่เพิ่นหิวข้าวบ่ โอ้จะเฮ็ดตนศาสตร์อดข้าวตั้งแต่2 ทุ่มบ่2 ทุ่มจนว่า11 โมงเพิ่นหิวข้าวบัด บ่ยอมฮอดปอเดี๋ยวเพิ่นอายคนให้เฮายกให้ซื่อๆก็พอ เอากิน เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวกัน กินข้าวสักนิดนึงแล้วก็รอเอายาแล้วก็จะกลับบ้านเดี๋ยวก็ ไปหอดบ้านเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะเจ้าค่ะนะ เอาว่าไงฝากใจไว้สักก่อน จะเอ๋ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะ เอาคือเป็นมืดๆหอดบ้านแล้วพี่น้องหลังจากที่พาคุณยายไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกกระทามาเมื่อกี้น่ะ อาการเป็นยังไงทีคุณหมอก็ปกติไม่มีอะไรมากมายก็โอเคอยู่แต่ปวดแข้งปวดขาเขาซื่อๆนี่แหละพี่น้อง <laughs> ฮะละ ก็ให้ยงให้ยามากินให้ยาแก้ปวดยานวดยาคลายเส้นเพราะว่านางไปตรวจคลื่นหัวใจด้วยนะคะตรวจเลือดตรวจเงียว แล้วก็วัดคลื่นหัวใจก็ปกติโอเคทุกอย่างก็เหลือแต่เราปวดขาแล้วก็มือลงมือลอยสำหรับพี่น้องทุกอย่างก็ ยังดีโอเคอยู่ มาฮอดก็กินข้าวแล้วกินต้มก๋วย จับ กินก๋วยจับแล้วนั่งกันนอนฟังวิทยุอยู่ข้างนอกปล่อยให้นางพักผ่อนนะเจ้าค่ะเนาะเอาล่ะพี่น้อง อุ้ยคือจะยองยองยองบัดนึงฮัลลา เพื่อนสาวเมลี่มาแบบบลึมบึมบามพอดีแบบนัดมาโดยไม่ได้นัดหมายหรือเขานัดกันอยู่ประสัว
ไม่บอกเด้อ
เอ้าคือสิบอโดยเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเมลี่จะถ่ายคลิปเมื่อนี้เพื่อนสาวมาเล่นน้ำต่อจากคลิปนี้แล้วเมลี่ก็จะเป็นคลิปต่อไปกับเพื่อนสาวนะคะนั่นแหละเอาเพื่อนสาวมาปิดคลิปน้ำสกอนแล้วก็จะเปิดคลิปอุ้ยคือป่วยเถอะแล้วก็เปิดคลิปน่ะจะมาเมาส์มอยกับเพื่อนสาวให้พี่น้องฟังนะเจ้าค่ะ อันนี้เอาผู้ใดนี่น่า มาชมห้องหยังก่ออันว่างมหาสมุทรเมลี่อุ้ยส่งอีห่านี่คือตากกับฟาดอยู่คุณอยู่แท้ ว่าเป็นอย่างพอดอก
มาชมของไม่ดีไหมค่ะ
ท็อปน้ำนิ่งสาวคำเตย
ตัดผมไหมค่ะแอปเปิล
กูว่าเป็นนี่มี
มึงบอกว่าเป็นมึงบอกว่าเป็นตัวนี้ สาวมิสซี่ มันเอียงก่อน
มันคงสะอาด
บ่แมน
ปัญญาค่ะ
มันเป็นอย่างค่ะอะไรพี่น้องนี่แหละเอาให้เบิ่งคลิปนี้แหละถ้าเบิ่งคลิปหน้าไม่รีจะมาหมอกม้อยกับเพื่อนสาวนะเจ้าค่ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับเบลลี่ด้วยนะคะจำนี่เนาะพี่น้องสวัสดีจ้า บ๊ายบาย